ยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ยังอยู่กับผมคนเดิมนะครับ Black Back ครับผม ก็ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับ เราก็ยังอยู่กับ คุณบกต่อนะครับผม
ครับ
ทีนี้ ตอนที่แล้วเราคุยเรื่องเกี่ยวกับงาน
บก
บกไปแล้ว ทีนี้เราก็มาพูดเรื่องที่แบบ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนสนใจแล้วก็อยากรู้มากๆ ก็คือ การเป็นนักเขียน
อ่าฮะ
อยากจะมาเป็นนักเขียนในสังกัดของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์บุ๊ค
ครับ ครับ
ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมีผลิตนิยายแฟนตาซีต่างๆมากมายเนี่ย
อ่าฮะ ครับ ครับ
ต้องทำอย่างไรบ้างครับถึงจะไปเป็นนักเขียนสำนักพิมพ์นี้ได้
จริงๆเนี่ย ในระยะปีหลังเนี่ย เราต้องยอมรับอย่างว่าต้นฉบับที่ส่งในสำนักพิมพ์เนี่ย น้อยลง น้อยลงในแง่ว่าเพราะว่านักเขียนส่วนใหญ่เนี่ยมีสนามในการแสดงออกคือนักเขียนสมัยนี้ผมคิดว่านะเขาอยากเขียนให้ใครสักคนหนึ่งอ่าน
อืมทำไมครับ อืม
มากกว่าเขียนให้สำนักพิมพ์เพื่อพิจารณาอะไรแบบนี้คือ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เมื่อก่อนสิอย่างตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขียนเสร็จก็จะไปโพสต์กันใน เด็กดี
ครับ
โพสต์ปั๊บมี reply ปุ๊บคือมันรู้สึกความรู้สึกว่ามันอาจจะดีใจที่มีคนอ่านงานเราอะไรแบบนี้มันก็จะเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหลังๆเนี่ยผมเองจะ
อืม
มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่นักเขียนส่งงานเข้ามาสมัยเนี้ยสำนักพิมพ์ต้องเป็นฝ่ายออกไปเหมือนแบบออกไปล่าเองอะว่าแบบต้นฉบับไหนเข้าตาเราดึงเข้ามาทำอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมว่ามันก็ดีแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะว่างานเขียนที่อยู่ในเว็บส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ที่คนอ่านเยอะๆเนี่ยมันก็ได้ตามความคิดผมนะมันก็ได้รับการการันตีอย่างว่า มันมีความสนุกของมันอยู่
อ่ามีคนติดตามแน่นอน
แน่นอนว่า มันอาจจะมีข้อเสียมีจุดหยาบๆมีจุดอะไรที่ ยังไม่ถูกไม่ต้องอะไรอย่างนี้บ้างแต่มันก็ถือว่าเป็น เรียกเป็นสนามสำหรับให้นักเขียนใหม่ลงไปเขียนได้ ลงไปหาประสบการณ์ได้ดีซึ่งส่วนใหญ่นักเขียนเดี๋ยวนี้นะที่ได้ตีพิมพ์เป็นเล่มก็เกิดจากออนไลน์นะผมว่า 95% เลย
อืม
5% เนี่ยคือเป็นคนที่อยู่บ้านนั่งพิมพ์ดีจนจบเรื่องแล้วก็ปิดผนึกซองส่งมาให้ทางสำนักพิมพ์ส่วนใหญ่ก็เขียนลงในเน็ตเขียนลงในบล็อกเขียนลงในเว็บแล้วก็รวมมาให้สำนักพิมพ์นั่นแหละไอ้แล้วก็ค่อยแบบ เรื่องไงจนมั่นใจระดับหนึ่งอ่ะค่อยส่งให้สำนักพิมพ์คือมีคนอ่านแล้วหรือว่าบางทีเขียนลงในบล็อกจนแบบมีคนพูดถึงเยอะๆจริงๆแล้วก็สำนักพิมพ์ได้ยินก็ไปดึงตัวมาเขียน เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนี้มากกว่า
อืม
นะครับคือถ้าถามผมว่าอยากเป็นนักเขียนเนี่ยนะผมว่าเริ่มเขียนเลยเขียนแต่วันนี้แหละค่อยๆเขียนสะสมไปเรื่อยๆหาพื้นที่ ที่เราจะเป็นสนามให้เราเช่นเราชอบแฟนตาซีก็เขียนลงเด็กดีเช่นเราชอบท่องเที่ยวอาจไปเขียนลงเอ็กทีนบล็อกแก๊งอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรเขาเรียกไงมันก็จะเป็น
อืม
เขาเรียกเป็นสนามที่ทำให้มีคนเห็นความสามารถเราไม่ใช่แต่สำนักพิมพ์ผมนะสำนักพิมพ์อื่นก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือไปควานหาจากใน อินเทอร์เน็ตทั้งนั้นนั่นแหละครับ
ครับผม มันก็ถ้า เขียนถ้าเด็กเอาแต่เขียนแต่ในโลกออนไลน์อย่างเดียว
อือฮึ
ผมว่ามันก็จะขาดโอกาสด้านรายได้ไป
ใช่แต่จริงๆผมว่าไม่ได้ดูในความเห็นผมนะว่าเด็กใหม่ๆนี่เขาไม่น่าจะไม่ได้มองเรื่องรายได้ใช่มั้งเขาเหมือนเขียนแล้วเขาดีใจอะที่แบบมีคนอ่านงานเขามีคนตามชมตามต่อมีคนเขียนว่าแบบเมื่อไหร่จะออกตอนใหม่อะไรเงี้ยผมว่ามันตรงนี้มันอาจจะ
อืม
สำคัญกว่ารายได้รายได้เนี่ยอาจจะแบบมาตอนหลังอย่างเงี้ยว่าเอ้ยหนังสือสนใจพร้อมจะซื้อไปทำเป็นหนังสืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องต่อมาส่วนใหญ่พวกนี้เขียนด้วย เด็กพวกนี้เขียนด้วย passion ของความอยากเขียนจริงๆ
ใช่
คือเขียนก็คือตัวเองมีของอ่ะมีแบบ มีความรู้สึกหลายอย่างมีอ่านการ์ตูนมาอ่านหนังสือมาเล่นเกมมาอะไรมาเงี้ยพวกนี้เขาผสมผสานจนจินตนาการตัวเองส่วนใหญ่เขียนมาเขาไม่มีที่ระบายเขาค่อยไประบาย ในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยจนมีคนตามชื่นชม
อืม
มันก็มีคนเห็นแววแล้วก็ทำเป็นหนังสือเนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้มากกว่านะครับ
อืม นั่นสิครับเพราะผมก็คิดว่าอย่างคือ ยังเด็กอยู่ก็เลยมีรายได้จากทาง พ่อแม่
อือฮึ
อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อย worry เกี่ยวกับเรื่องรายได้เท่าไหร่
ใช่ ส่วนใหญ่ก็เด็กๆเนี่ยนะฮะ
อืม
เด็กเด็กๆคือเด็กๆเลย10 กว่าขวบอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จริงๆอ่ะ นักนิยายแฟนตาซีเนี่ยถ้าที่ผมสังเกตดูนะ อายุก็แปลกนะมันไม่เหมือนยุคก่อนที่เด็กๆเขียนนะ10 กว่าเดี๋ยวนี้จะเป็น20 กว่าถึง30เลยนะ ที่เขียนนิยายออนไลน์แฟนตาซีออนไลน์อะไรมาส่งเราอะซึ่งมันก็จะเป็น
อืม
อะไรที่แปลกดีเหมือนกันคือเป็นนิยายเด็กแต่บางทีก็ไม่ใช่เด็กเขียนแต่เขาเขียนด้วยมุมมองความเป็นเด็กแหละก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดี
ครับอีกอย่างหนึ่งคือผมมองว่า ทำไมความแตกต่างระหว่างนักเขียนที่เขียนแต่ในโลกออนไลน์กับนักเขียนที่สามารถตีพิมพ์ได้เนี่ย
อือฮึ
ผมว่ามันอยู่ที่แบบ ความต่อเนื่องด้วยเขียนจบหรือเปล่าใช่ไหมครับที่
ใช่ ใช่
ผมเห็นนิยายเพราะผมอ่านนิยายในออนไลน์ในเด็กดีในเว็บต่างๆเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ผมว่า 95%เนี่ย เขียนค้างแล้วไม่จบ
ใช่
จะมีแค่สัก5%ของ100%เนี่ยที่เขียนแล้วเขียนจบ
ตรงนี้แหละมันคืออย่างที่ผมบอกมันอยู่ที่
หนึ่งเรื่อง
passion มันถึง passion อาจจะหมดไปเมื่อเขารู้สึกว่าเออ อาจจะด้วยความตันหรือด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็หยุดไปแต่ถ้าเป็นนักเขียนที่ตีพิมพ์แล้วเนี่ยมันมีความรับผิดชอบต่อแฟนสังคมคนที่ซื้อหนังสือเราไปมันก็ต้องเขียนต่อจนจบ
ใช่ใช่
แต่เด็กพวกนี้อาจจะแต่เด็กพวกนี้บางคนที่เขาเรียกว่าไงงานของเขาเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ตีพิมพ์นะแต่แฟนตามเนี่ยหลายร้อยจนถึงพันเล็บเป็นแสนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นความรู้สึกว่าเขาต้องเขียนต่อไปมันก็นับเป็นเรื่องดีซึ่งผู้ที่เขียนไม่จบก็เยอะเหมือนกันมันก็เป็นระยะทางพิสูจน์ม้านะ
ใช่ครับผม ทีนี้ก็ ผมมีคำถามหนึ่งคือว่า สำหรับสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์บุ๊คเนี่ย
ครับ
ตอนนี้คือรับงานเขียนแนวไหนบ้างครับ
ผมรับเนี่ยจริงๆนะตอนนี้ที่ทำอยู่เลยนะเป็นแฟนตาซีสยองขวัญที่รับหลักๆนะแฟนตาซีเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่าขายยังเป็นปีของมันอยู่ขายได้มีงานแฟนตาซีเนี่ยก็ส่งมาทางผมพิจารณาได้ส่วนสยองขวัญเนี่ยทางเราก็มีข้าเจ้ามีฮาร์ปไลท์ก็เป็นนักเขียนดัง
อืม
เด็กดีเหมือนกันนะครับก็เกิดจากเด็กดีแล้วเราก็รับพิจารณางานสยองขวัญอยู่ซึ่งอาจจะเป็นสยองขวัญแบบแนวใหม่นิดนึงสยองขวัญในโรงเรียนหรือว่า
อืม
อาจจะมีพล็อตที่แปลกที่ใหม่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็ยินดีรับพิจารณาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็น แนวอื่นซึ่งไม่ใช่ของสำเนียกเนี่ยครับ
แล้วอื่นต้องมาคุยกันครับเพราะว่าคือถ้าพล็อตน่าสนใจจริงๆเนี่ยเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำแต่ถ้าเป็นแบบพวกรักโรแมนติกหรืออะไรแบบนั้นก็ต้องเป็นอีกเจ้าอื่นอะไรแบบนี้นะ
อืม ครับผม
ประมาณนั้นแต่หลักๆก็คือแฟนตาซีสยองขวัญมากกว่า
ครับ ครับทีนี้ก็ สำหรับ น้องๆที่ดูอยู่แล้วอยากจะส่งต้นฉบับเข้ามาทางสำนักพิมพ์นะครับสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
จริงๆผมแนะนำอย่างนี้นะฮะไม่ใช่เพราะของผมนะทุกที่นะเพราะจากการสัมผัสหลายๆอย่างนะ ส่งมาให้ถึงมือดีที่สุด ในแง่ว่า พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยปริ้นออกมา อาจจะปริ้นออกมาเย็บเล่มปริ้นออกมาคลิปหรือปริ้นออกมาเนี่ยส่งสำนักพิมพ์ตามที่อยู่ไปรษณีย์จะดีกว่าเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมสังเกตนะส่งอีเมลหรือส่งอะไรเงี้ยบางทีวันหนึ่งอีเมลเนี่ยเข้ามาเป็น10 20 30ฉบับ
อืม
ซึ่งบางทีมันทำให้เราบก.หรืออะไรงานมันเยอะหลงลืมจริงๆแต่ถ้าคุณส่งมาเป็น paper เนี่ยอย่างน้อยมันถึงมือเขาเขาได้เปิดอ่านแต่เวลาส่งมาจริงเนี่ยผมก็แนะนำอีกแหละควรจะมีที่ชัดเจนนะครับอย่างแรกก็คือมีเรื่องย่ออย่างละเอียดให้สัก
อืม
หน้าสองหน้าคือตรงนี้มันจะเป็นตัวตัดสินเหมือนกันนะอ่านแล้วถ้าสมมติว่าบก.อ่านแล้วสนใจ นะเขารู้สึกอยากจะเปิดไอ้เล่มที่มันเป็นเล่มสมบูรณ์ต่ออ่านพล็อตแล้วพล็อตมันดีว่ะพล็อตมันน่าสนใจอ่ะ ก็จะอ่านต่อไปแล้วอย่างนึงก็คือประวัติคนเขียนประมาณว่าทำอะไรมีอะไรที่ไหนมีแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดที่ทำให้งานคุณน่าสนใจขึ้นเหมือนกัน
อืม
นั่นแหละครับในสามส่วนสามอย่างที่ผมว่า ต้องส่งมาให้ทางบก.พิจารณาคือผมว่ามันดีกว่าส่งอีเมลซึ่งแน่นอนแหละเวลาปริ้นออกมามันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องปริ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คุ้มเลยนะ
ครับคิดว่าเป็นต้นทุนในการที่อยากเป็นนักเขียน
ใช่ต้นทุนใช่ครับใช่
เดี๋ยวทางเดี๋ยวจะลง
ที่อยู่ให้
ที่อยู่ให้นะครับทางด้านล่างนะครับ
ครับ
ตรงนี้ครับ ทีนี้ก็ ต้องขอบคุณ
ครับ
คุณต่อมากๆครับซึ่งมาร่วมกับเราตั้ง3 ตอน
ไม่เป็นไรครับยินดี สามเทปได้ครับโอกาสหน้าก็คุยกันใหม่ได้
นะครับไว้ถ้าเกิด ครับผม ซึ่ง ดีกันอยู่แล้วครับ
โอเค เจอกันมาหลายปีแล้ว
หลายปีหลายปีนานมาก
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไงถ้ามีอะไรก็ถามผมได้
ได้ครับครับงั้นก็วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ
สวัสดีครับ
ครับ